ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผมนี่นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผมเดินทางมากว่าแปดสิบกิโลนะครับเนาะมาที่อำเภอเสลภูมินะครับพี่น้องครับจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อที่จะมาเปิดราคางัวให้ฟรีให้น้องนะครับเนาะอ่ะอยู่นี่เห็นฝูงใหญ่ๆอยู่นี่ครับพี่น้องเปิดราคาหนึ่งตัวนะครับพี่น้องครับเป็นงัวสาวสวยๆนะครับสำหรับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นงัวทองแรกนะครับพี่น้องครับสดๆอยู่แบบนี้เนาะหม่องใดมีงัวดีมีงัวเด็ดผมกะสิเลาะหาพี่อ่าให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับพี่น้องครับเพื่อเป็นทางเลือกเป็นตัวเลือกนะครับเนาะมีหน่อยมีหลายผมกะสิพาพี่พาน้องอ่าเปิดราคาคือเก่าครับพี่น้องเอามาเบิ่งกันว่าตัวนี้เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับก่อนอื่นกะไปทำความรู้จักกับเจ้าของงัวกันครับสวัสดีครับพี่ครับ
อือ ไอครับสวัสดีครับ
อ่าอันนี้พิกัดตรงนี้อยู่ในบ้านนี่อย่างครับพี่คือบ้าน
บ้านไต้ครับอำเภอเสลภูมิ
บ้านไต่อำเภอเสลภูมินะครับเนาะอันนี้ก็เส้น ซอยตรงขาม
เส้นนี้ ตรงข้ามธกส
ท ทกสนะครับเขามาตรงนี้นะครับเด้อเกษตรงัวอยู่นี่ตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับ
ทางออกยโส
อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งรายละเอียดตัวนี้กันครับ เอาพี่อ่า จังงัวตัวนี้แหละครับอายุตัวที่ยืนอยู่นี่มันอายุจักเดือนหรอครับงัวตัวนี้
ยี่สิบสามเดือน
งัวสาวยี่สิบสามเดือนนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นงัวสาวที่เห็นว่าผสมท้องแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
อ่าท้องแล้วเด้อครับเด้อตอนนี้ใบผสมกับอยู่น้ำผมนี่แหละครับพี่น้องครับนี่นะครับเด้อ เอาพี่ยกน้ำขึ้นครับบัดนี้ นี่นะครับที่ที่เพิ่นผสมตัวนี้เป็นใส่
นี่ละ
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องครับนี่มีใบมีหลอดไห้นะครับเด้อ
อ่าเคเอฟสามหนึ่งเยอะ
อ่าผสมอยู่นี่ก็สิเป็นอ่าวันที่สิบเก้ากันยาปีหกสามนะครับพี่น้องครับนี่แหละสิบเก้ากันยาปีหกสามนะครับพี่น้องครับ
เอาพี่เออ
โอ้ นี่แหละครับพี่น้องยาวๆแบบนี้อ้วนๆแบบนี้ท้อง หกเดือนเลยนะครับพี่น้องเด้ออาจจะหกเดือนหกเดือนได้นะครับพี่น้องครับ
แต่แต่หกเดือนหกเดือนนะ
เครื่องโบดแบบนี้จัดจ้านใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ตัวนี้เขารับประกันท้องไหมครับ
รับประกันครับ
รับประกันท้องนะครับพี่น้องเด้อเมื่อเบิ่งว่างัวเดียวโตทนๆอยู่นี่เพิ่นจะเปิดไว้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก่อนที่จะไปเปิดราคาเบิ่งเงาหางตัวนี้ย่างง่ายบักคักเด้อครับพี่น้องเด้อ หางใหญ่มาก จิ้มดำดีนะครับเนาะอ่า นี่แหละครับพี่น้องครับส่วนหางนมสี่เต้าเอาหัวตัวเดียวเอาแบบละเอียดไปเลยครับพี่น้องครับ
เบิ่งบันไทยงาม
สี่เต้า สวยๆนะครับพี่น้องครับ นี่ถ่ายตันๆแบบนี้เด้อครับพี่น้องเด้อ ส้นสูงตัวนี้ก็สี่ร้อยสี่สิบบวกได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับอะไรสี่สิบบวก
ร้อยสี่สิบบวกนะครับพี่น้องอ่า หัวอาจจะบ่ได้ตัวใหญ่ปานใดครับพี่น้องแต่ว่าโตเต็มดีครับพี่น้องครับนี่เบิ้งแผ่นหลังนะครับเด้อจะให้ดูแผ่นหลังนะครับเนาะ อ่าเบิ้งส่วนหน้าไปน้ำกันเลยครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งส่วนหน้าส่วนหน้าเอิกนะครับพี่น้องครับคอขากีบเล็บก็ถือว่าดีๆสวยๆอยู่นะครับเด้อนี่หัวโล้นธรรมชาตินะครับที่เด็ดอยู่ตัวตัวนี้นะครับพี่น้องครับโล้นธรรมชาติสวยๆเครื่องโบดนะครับพี่น้องนี่แหละตัวนี้รับประกันท้องแต่ว่าบ่ท่านได้ตรวจท้องแม่นบ่ครับอ้ายครับ
ครับแต่รับประกันท้อง
อ่าบ่ท่านได้แต่รับประกันท้องนะครับเด้อท้องแน่ๆแล้วล่ะพี่น้องครับ
<laughs> มันก็บีบนมออกเป็นสีน้ำผึ้งรถ
อ่า นี่ อ่า นมมันเริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับนี่
เขาจะบีบนมไปสีน้ำผึ้งเลย
อ่าผู้ใดอยากจะได้ขันว่าแน่ใจนี่ก้อนเอาไปนี่ตรวจท้องก้อนเอาไปก็ได้ครับพี่น้องครับนี่ลำตัวยาวๆหลังตรงๆแบบนี้ครับ
ตัวก็ได้
เอา
สวย
ไอ้ครับตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน
หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนะครับพี่น้องครับ
ต่อรองกันได้
ต่อรองกันได้ผู้ใดอยากจะได้งัวสวยงัวงามครับพี่น้องครับนี่มีตัวเดียวบุญชุกกับครับรถมาแปดสิบก็รถมาเปิดไห้คือเก่าครับพี่น้องอ่ามันสิมีอยู่เครื่องตัวหรือมีอยู่สองพูดกับสิมาไทยไห้เบิ้งครับพี่น้องครับสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะครับพี่น้องครับถ้าผู้ใดอยากจะได้เด้ออันนี้โทรหาพี่ยุทธได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สอง ศูนย์ ห้า สอง ห้า ห้า นะครับพี่น้องครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับเด้อเบอร์สำรองก็ ศูนย์ หก สอง สี่ สี่ แปด สี่ แปด สาม เจ็ด นะครับพี่น้องครับอ่ะอยู่นี่ ในตัวเมืองอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเลยครับพี่น้องครับนี่มีงัวงามมาให้พี่ให้น้องเบิ้งอยู่ครับถ้าผู้ใดถึกตาต้องใจมักจังเอานะครับพี่น้องครับเบิ้ง
งานครับ
อ่าในส่วนของหูนะครับพี่น้องครับคลิปหูนี่แหละดำๆแบบนี้นะครับเด้อ
สวย
นอกก็ถือว่าตั้งตรงใหญ่ดีอยู่ครับเด้อเอา กีบเล็บ งัวตัวนี้บ่มีตำหนิเนาะครับนะ
บ่มีบ่มีครับ
ไม่มีตำหนิเดี๋ยวจะให้เบิ้งแผ่นหลังทางด้านท้ายนะครับพี่น้องครับ นี่อยากให้พี่ให้น้องเห็นว่ามันตันทำใดนะครับพี่น้องเนาะเบิ้งเงาหางเทียบกับฝ่ามือผมนะครับเด้อ นะครับพี่น้องครับนี่ยังไงล่ะครับพี่น้อง อ่า หางบ่ดอกบ่ขาดบ่มีย่อมครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับพี่น้องครับ อ่านั่นนะครับจิ้มดำสนิท เอา นี่แหละครับสวยๆแบบนี้ก็มีให้พี่ให้น้องได้รับชมนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับเบอร์โทรผมก็ขึ้นไว้ให้นี่แหละก็โทรมาต่อรองเอาเด้อครับเด้อพี่น้องเด้ออ่ารับประกันท้องครับพี่น้องหนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันนะครับเนาะ
ครับผม
อ่างามๆสวยๆแบบนี้แหละครับพี่น้องครับหลังตรงหนอกตั้งครับพี่น้องครับเอาจากในคลิปนี้กับผ้าพีผ้าร่องอ่า มาเบิ้งแล้วครับพี่น้องครับก็ฝากติดตามไว้แล้วกันครับพี่น้องว่าคลิปหน้าผมที่ไปเบิ้งฟาร์มไหนคอกไหนนะครับเนาะก็ฝากติดตามไว้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ที่วัวฝูงนี้ก็แล้วกันครับพี่น้องครับก็ขอสวัสดีครับ สนับสนุนโดยอาหารวัวตราวัวเพชรวัวเพชรอาหารวัวโปรตีนสูงน้ำนมดีมีคุณภาพวัวอ้วนอาหารปลอดยูเรียต้องวัวเพชรสูตรโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสูตรโปรตีน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้ทั้งโคนมโคเนื้อโคขุนโคสวยงามโคแม่พันธุ์โคพ่อพันธุ์โครุ่นโคอุ้มท้องและโคนมสนใจติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ สี่ สิงห์คำฟาร์มอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามแบบนี้ต้องลอง